พี่โนอะครับ
ครับ
เออขนาด
เห่อ เห่อเห่อมากครับแต่ว่าคุณย่าเห่อมากกว่าครับ
เออไม่เห็นว่าพี่นกถ่ายรูปตลอดเลยอะไรอย่างนี้ดาราหลานจะทำอะไร
ก็เราก็ใช้เทคโนโลยีให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยค่ะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมคะก็อยากจะเก็บพัฒนาการของเขาว่าในแต่ละวันเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพราะว่ามันกำลังน่ารักดีก็เลยอยากถ่ายแล้วก็อัปเดตไว้
เลี้ยงง่ายกว่าเดิมไหมครับ
เลี้ยงง่ายกว่าเดิมก็ดีขึ้นคือช่วงแรกๆก็จะค่อนข้างร้องเยอะ แล้วก็นอน
ครับ
กลางคืนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบนอนยาวขึ้นแล้ว แล้วก็ร้องน้อยลงแล้ว <laughs> ค่ะ
จะมีโอกาสเล่นกับหลานแบบบ่อยขนาดไหน
พี่นกช่วยดูยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆก็พยายามบ่อยนะคะ ถ้าสมมุติติดงานเนี่ยตอนนี้ก็มีต้องไปห้องตัดก็อาจจะ วันสองวันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็พยายามที่แบบอยู่กับเขาให้ได้ถ้าวันไหนว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งสองท่านช่วยดูยังไงบ้าง
ก็เกียร์อาทิตย์หนึ่งเราก็จะเอามาเลี้ยง เอามานอนที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ก็อยู่คอนโดไงฮะเราก็จะเอามานอนแบบว่าให้แม่ก็ได้พักด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมาเลี้ยง
<laughs> เหมือน ไปทีก็เหมือนไปขโมยลูกเขามาเลี้ยงอะครับ
เรียกว่าเอาหลานมาเลี้ยงทุกอาทิตย์เลยเหรอครับพี่นก
ก็ค่ะพยายามเอามาทุกอาทิตย์เดี๋ยวลืม
ตอน
มีลูกอีกคน
<laughs> ประมาณอย่างนั้นนะคะ
สำหรับเรามีของอะไรรับขวัญหลานไหมครับ
อ๋อไม่มีอะค่ะก็ ส่วนใหญ่ก็จะได้จากพี่ๆลุงๆอาอาป้าๆทั้งหลายอะไรอยู่แล้วแล้วก็เราก็ดูแลในเรื่องของ ชีวิตของเขาดีกว่าค่ะ
เออจะมีซื้อ
อย่างนี้ต้องเอาไปกองละครด้วยไหมฮะ
ไปมาแล้ว
ซึมซับ
<laughs> อืมไปมาหลายรอบแล้วครับ ไปมาหลายรอบแล้วครับ
ไปซึมซับผ่านหน้าจออะไรอย่างนี้หรือว่าไงครับหวังขนาดนั้นไหมครับ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าก็อยากให้เขาไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยจะได้ไม่อุดไม่ได้อยู่ที่คอนโดอย่างเดียว
ได้ไม่ตื่นคนด้วย
แต่เขาก็
แล้วตื่นคนไหมครับ
ไม่อะค่ะก็คือไม่งอแงค่ะเวลาไปกองก็แบบโอเคอยู่กับคนนู้นคนนี้ได้
แสดงว่าหลานค่อนข้างมีแววจะได้เข้าวงการ
<laughs> ดีแล้วค่ะจะได้เลี้ยงในกองถ่ายได้ง่าย
โอ้โห
อย่างนี้จะมีแบบคิดจะดันหลานเข้า
ๆโอ้ ยังเล็กอยู่เนอะยังไม่รู้หรอกค่ะ
ร้อยโตก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากัน
ค่ะค่ะ
พัฒนาการน้องตอนนี้แบบเป็นยังไงบ้าง
ถือว่าเร็วนะเร็ว
ก็ เร็วฮะแล้วก็
แข็งแรงเร็วมาก
คือ เด็กสมัยนี้เร็วมากกว่ารุ่นน้องกันน้องบอมน้องดอมอีกนะครับคือแบบ3 เดือนนี่แบบคอแข็งแล้ว2 เดือนนี่คอแข็งแล้วอะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานถ่ายรูปเนี่ยเหมือนนั่งได้แล้วอ่ะ4 เดือนไม่น่าเชื่อฮะเร็วมากครับเร็วแล้วก็เริ่มแบบตอบรับได้ตอบรับก็เร็วเริ่มมีอ้อแอมีเล่นด้วยมีเหมือนจะอยากคุยแล้วอะครับ
ค่ะ โตเร็ว
มีเป็นห่วงอะไรไหมคะเพราะว่าแบบสมัยนี้ก็ เทคโนโลยีสังคมนู่นนี่นั่น
ค่ะก็พยายามระวังอยู่อะค่ะว่าอันไหนให้มันแบบว่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแต่ว่าก็ต้องดูค่อยๆดูตอนนี้ยังเล็กก็คือพื้นฐานร่างกายต้องแข็งแรงก่อน
มีแบบว่าใครมาทาบทามให้หลานเราอยากไปถ่ายแบบตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ย
โอ้ยัง ยังค่ะยัง
รออยู่ครับรออยู่
แสดงว่าถ้าเกิดมีใครมาทาบทามอย่างงี้พวกเราก็ยินดีแบบไอ้นี่ให้ใช่ไหม
ก็ยินดีนะครับก็ยินดีครับแต่ว่าก็
ดูให้เหมาะสม
คงดูให้อะฮะคงดูให้เหมาะสม
แบบนี้จะมีการยกครอบครัวแบบไปเที่ยวที่ไหนพาหลานไปแบบเปิดตาอีกไหมครับ
ก็ plan ไว้ว่าปลายปีจะว่าจะไปต่างจังหวัดกันเหมือนกันค่ะเพราะเขาก็6 เดือนแล้วก็น่าจะกำลังดีถ้าจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย
หัวหินอะไรอย่างงี้
อยาก
แบบประมาณไปประมาณว่าทะเลครับ
อย่างนั้นนะคะ
ประมาณว่าทะเล
<laughs> ยังไม่ได้จองอะไรเลยค่ะแต่คิดว่าจะไปทะเล
ถือว่าเป็นการพักผ่อนของพวกเราไปในตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่วันนี้ทำงาน2 ปีเต็มๆยังไม่ได้ไปไหนเลยก็เลยคิดว่าเออน่าจะแบบโอกาสดีแล้วตอนนี้
พี่นกถามถึงผลงานละครผู้จัดจะได้ on air แล้วครับ
ค่ะก็เร็วๆนี้แล้วค่ะน่าจะต่อบอกได้เลยเนาะ
อืม
มารีเริงระบำค่ะค่ะแล้วก็ชาติพยัคฆ์ของพี่นกชายก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วค่ะ
แต่พบรักนี่ของพี่นกครั้งแรกเลยใช่ไหมผู้จัด
ใช่ค่ะแต่ก็ทำในนามเมตตานะคะก็ทำในนามของเมตตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ จะ on air แล้ว
ก็ลุ้นอยู่ค่ะว่าคนดูจะชอบไหมแต่ก็หวังว่าน่าจะได้รับความสนใจเพราะว่าก็เป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เรื่องราวก็สนุกสนานดีค่ะ
พี่นกได้ดูผลงานเป็นไงครับครั้งแรก
อ๋อครับ
นี่เขาคนเป็นคนตัดอยู่ค่ะตอนนี้
<laughs> ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตัดต่อครับก็เข้าไปดูเรื่องตัดต่อแล้วก็เรื่องลงเสียงแล้วก็ที่สำคัญก็คือมี CG เยอะมากเรื่องนี้ก็คงต้องใช้เวลาต้องรวบรวม พลังพลังกายพลังสมองระดมกันในช่วงนี้ครับ
แล้วเรื่องนี้ยังช่วยอยู่แล้วเรื่องหน้านี่จะปล่อยให้พี่นกหญิงเดี่ยวเลยไหม
ก็คงจะปล่อยนะครับ
โอเค
ครับดี อันนี้กระโดดก้าวเดียวยาวๆมาเลย ก้าวก้าวไว้ก้าวยาวมาหนึ่งสองสาม อย่างเงี้ยครับดีดี มองไม่ต้องมองกล้องบ้างก็ได้